การเมืองของเรามันขัดแย้งกันมาโดยตลอด โดยเฉพาะสองพรรคใหญ่ นะครับ ระยะหลังๆเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็น พรรคเก่าแก่ แต่ระยะหลังๆเนี่ยพอเลือกตั้งทีไรก็แพ้เพื่อเพื่อไทยทุกที คุณลองไปสังเกตดูนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะเกิดแนวคิดว่าทำไงคุณถึงจะเอาชนะพรรคเพื่อไทยให้ได้นะฮะเลยมีการออก มาเล่นการเมืองนอกสภากัน ใช่ไหมฮะโดยคุณอภิสิทธิ์ ก็เล่นการเมืองในสภาก็ให้คุณสุเทพมาเล่นการเมืองนอกสภานะครับ ก็เรียกน้องพี่น้องประชาชนนะครับ ชี้ให้เห็น นะว่าพรรคเพื่อไทยนะเข้ามาไม่ถูกต้องทุจริตโกงเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ความจริงเนี่ย มันก็โกงทั้งสองพรรคนั่นแหละ โกงมากโกงน้อยนะฮะ ผมผมไม่โทษใครนะมันโกงโกงทั้งสองพรรคนะครับแต่ว่า ทุกอย่างมันต้องมีกติกา นะฮะกติกาเขาชนะเลือกตั้งตาก็ต้องไปสู้กัน ทีนี้เมื่อเมื่อไม่ยอมแพ้ก็ออกมาสู้นอกถนนใช่ไหมฮะ ถนนและคนกรุงเทพเนี่ย นะ ก็จะมักนิยมประชาธิปัตย์อยู่เพราะอะไรเพราะเป็นพรรคเก่าแก่นะรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็เลือกประชาธิปัตย์มาไอ้พรรคอื่นๆหรือแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยยังมาทีหลัง ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยคนนี้ยังเทให้ประชาธิปัตย์อยู่ตลอด นะทั้งทั้งที่บริหารกรุงเทพไม่เห็น มันมีอะไรพัฒนาในทางที่จะดีขึ้นเลยนะครับ ที่ผมพูดตรงๆในฐานะที่ผมก็เคยไปสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมาครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ว่าประชาชนก็ไม่รู้จะเลือกใครที่ยังเลือกประชาธิปัตย์อยู่แล้วพอ คุณ สุเทพออกมาปลุกระดม คนกรุงเทพก็เชื่อประชาธิปัตย์อยู่แล้วก็ออกมานะครับเพราะกรุงเทพเนี่ยบางทียังคิดไม่เป็นว่านี่เป็นเกมการเมืองของเขาตามเขาไม่ทันก็มาร่วมมือกับเขา นะครับมาชุมนุมอะไรต่างๆเป็นล้านๆคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะ เพื่อต่อสู้เรื่องการปฏิรูปไม่มีการโกงการเลือกตั้ง นะเพื่อไทยก็ขอเลือกตั้งก่อนปฏิรูปทางนี้ก็ขอปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง ใช่ไหมก็ไม่ได้มีปัญหาอื่นใด นะก็ขัดแย้งกันตรงเนี้ย จนกระทั่ง ทางนู้น กรมราชรัฐอยู่บอกเลือกตั้ง ก่อนปฏิรูปก็จัดการเลือกตั้งทางนี้ก็ขวาง ไม่ให้มีการเลือกตั้งใช่ไหมฮะ ก็ยื้อกันมาเรื่อยๆนะฮะจนถึงที่สุดการเลือกตั้งก็ไม่เกิดขึ้น เกิดขึ้นไม่ได้ใช่ไหมฮะเกิดขึ้นไม่ได้ นะผลสุดก็ มีการยึดอำนาจกันนะครับ ก็เบื้องหลังหน้าเบื้องหลังในประชาชนก็ไม่รู้ว่าความจริงเขาคุยกันตกลงกันมาแล้วนะครับ ว่าจะทำยังไงกันนะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพอ ทหารออกมายึดอำนาจนะทางกกปสหรือทางคุณสุเทพก็มาเชียร์ทหารตลอด นะครับ ทหารก็ ออกมายึดอำนาจไอ้ผมเองเนี่ยนะก็ถือว่า พวกนี้ก็รุ่นน้องทั้งนั้นนะ ออกมาทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยได้โอเค คุณจะยึดอำนาจเอาอาวุธที่เป็นภาษีของประชาชนนะมาใช้ในการยึดอำนาจครั้งนี้มันไม่ถูกต้องยังไงก็แล้วแต่แต่ผมก็ยอมรับได้ที่ทำให้บ้านเมืองมันสงบ นะครับ ในระดับหนึ่งแล้วมาแก้ไขปัญหากัน แต่พอยึดอำนาจเสร็จเนี่ยนะฮะ การทำงานต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องสำคัญมากๆทีเดียวนะฮะว่าคุณจะเริ่มนับหนึ่งนะหรือก้าวเดินไปทิศทางไหน คุณประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าคสชเนี่ย นะก็เริ่มต้นที่ ตัวเอง นะ ผันมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเองจัดตั้งรัฐบาลเองบริหารประเทศเอง นะครับ แล้วก็จะทำการปฏิรูปในทุกเรื่อง ไม่ใช่จะปฏิรูปเฉพาะเรื่องการเมืองนะครับ นะไอ้การปฏิรูปทุกเรื่องเนี่ยทำยังไงมันก็ทำไม่จบหรอก นะฮะทำยังไงไม่จบนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจเลย มันควรเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ก็มาจากการเลือกตั้งเพราะได้รับการยอมรับจากต่างประเทศ ถูกไหมฮะแต่ถ้าคุณเป็นรัฐบาลที่มาจากการไปวัดรัฐประหารแล้วจะมาปฏิรูปนู่นนี่เนี่ยต่างประเทศก็ไม่ยอมรับก็ยังเห็นเห็นอยู่ ก็ก็บีบนู่นบีบนี่ทีอะไรเงี้ยนะประชาชนก็เดือดร้อน เศรษฐกิจก็ตกต่ำ นะแล้วคุณก็บอกว่าคุณบริหารมาถูกถ้าคุณไปเชื่อไอ้ ไอ้ ไอ้พวกเชียร์เชียร์ยอๆคุณพวกนั้นไม่ได้หรอกนะฮะคุณต้องเอาความจริงเข้ามาจับตอนนี้เนี่ยประชาชนโดยเฉพาะระดับยากๆเนี่ย ลำบากมาก ไม่มีเงินหมุนเวียนเลยนะครับโรงงานต่างๆบริษัทต่างๆนะครับก็ต้องล้มเลิกกิจการนะครับปลดพนักงานอะไรต่างๆออกเยอะแม้กระทั่งการบินไทยก็เถอะนะครับซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจนะก็ต้องขาย บริษัทขายสถานที่ขายเครื่องบินในในต่างประเทศ เออเยอะแยะ นะให้พนักงานออก อีกจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบกรับภาระไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะ อันเนี้ยมันเกิดมาจากว่า คุณลงมาบริหารเองแล้วต่างชาติเขาไม่ยอมรับแล้วผลกระทบพอมันเกิดขึ้นกับประชาชน นะคุณก็ไม่ยอมรับฟัง นะครับ ประชาชนจะโวย ผู้สื่อข่าวจะถามก็ไม่ได้ นะฮะ ผู้สื่อข่าวถามอะไรไม่ถูกใจถูกตะคอกซะอีก นะผู้สื่อข่าวก็เด็กๆแค่นี้ ก็ไม่กล้า แล้วโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้ใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นทีวีสื่อเสื่อหนังสือพิมพ์หรือต่างๆนะบรรณาธิการก็ไม่กล้าแล้วกลัวถูกปิดหมดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เลยข่าวก็จะออกมาสู่สาธารณชนในแง่หนึ่งทางหนึ่งอะไรก็ดีอะไรก็ดีซึ่งความจริงมันไม่ใช่หรอกนะ เพราะฉะนั้น ผมมองว่าถ้าคุณประยุทธ์จะคิดบริหารเองทำอะไรเองต้องยอมรับฟัง เสียงพี่น้องประชาชนนะครับที่เป็นเจ้าของประเทศ นะครับหรือแม้แต่เสียงผมที่พูดเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะคุณประยุทธ์ต้องรับฟังและนำไป พิจารณานะครับปรับปรุงแก้ไขอย่าเข้าข้างตัวเองเพราะที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากยึดอำนาจปุ๊บเนี่ยก็มีการแต่เล่นพรรคเล่นพวก นะฮะ กันอย่างมากมายยิ่งกว่ารัฐบาลเลือกตั้งเขาซะอีกนะ พูดง่ายพอมาถึงปุ๊บก็ยกเลิกคำสั่งที่ เขาปลดออกพลเอกพัชรวาทเลยพลเอกพัชรวาทเป็นใครก็เป็นน้องคุณประวิตร เขาปลดออกนี่เป็นเรื่องของบุคคลคสช.ควรจะใช้อำนาจนี้ไหม ก็มาใช้อำนาจนี้ การเมืองของเรามันขัดแย้งกันมาโดยตลอด โดยเฉพาะสองพรรคใหญ่ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพรรคเก่าแก่ แต่ระยะหลังๆเนี่ยพอเลือกตั้งทีไรก็แพ้เพื่อเพื่อไทยทุกที มัน ก็จะเกิดแนวคิดว่าทำไงคุณถึงจะเอาชนะพรรคเพื่อไทยให้ได้นะฮะเลยมีการออก มาเล่นการเมืองนอกสภา ใช่ไหมโดยคุณอภิสิทธิ์ ก็เล่นการเมืองในสภาก็ให้คุณสุเทพมาเล่นการเมืองนอกสภานะครับ